ระวังจมน้ำ
ทะเลสวยจังเลย พวกเราไปว่ายน้ำกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนเวลลี่ ที่นี่อันตราย ว่ายน้ำไม่ได้นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ลงมาเล่นด้วยกันสิ
คุณน้าคะ เวลลี่ รีบขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เราโทรบอกแม่ของเธอแล้วนะ
นี่เธอแอบฟ้องแม่แล้วเหรอ คืนนี้เราต้องแย่แน่ๆเลย
โมะ
เมื่อกี้อันตรายมากเลยนะ วันหลังเราไม่กล้าไปเล่นน้ำแล้ว
นาฬิกา imoo Watch Phone ขอเตือนเพื่อนๆว่า อย่าไปเล่นน้ำในบริเวณที่ไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแล เพื่อป้องกันการจมน้ำ แต่หากเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์จมน้ำให้รีบตะโกนเสียงดังๆ เพื่อให้ผู้ใหญ่มาช่วย